อย่างนี้เดี๋ยววันนี้เนี่ยเรื่องของที่บอกว่าเอ๊ะ
อ่ะ ปลุกฉันมาเล่นหลังกันยายน
อันนี้มันมาจากเพลงคุณแพท
Wake Me Up ไอ้ไหนลองดิ
Wake me up when September ends อันนี้
โอ้เพราะมาก
ของ Green Day
อ่า
กินบอกเฮ้ยกันยาเนี่ยพอถึงเดือนกันยาเนี่ยผมก็เลยไปทำข้อมูลคุณแพท
เออเกิดอะไรขึ้นเดือนกันยา
นี่ก็ เดือนกันยา
เป็นเดือนที่เฮ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ยข้อมูลอะไรเนี่ย
อันนี้ performance ของตลาด S&P 500นะ
นี่คืออเมริกาเหรอ
อเมริกาแล้วก็พลอตเป็นรายเดือนเฉลี่ยว่าต่อเดือนเนี่ย
นี่ตั้งแต่ที่ที่แล้วนี่มันก็ลงแล้วนะเนี่ย
นี่ไงก็เนี่ยคุณจะเห็นเนี่ย August September นี่ 50 ปีที่ผ่านมานะเอามาเฉลี่ย
โอ้
return ต่อเดือนว่า
กลายเป็นเดือนกันยาเป็นเดือนที่แย่ของ S&P
ถูกต้อง
อเมริกาเนี่ยนะเออ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องเอาคุณจะเคยได้ยินนะเขาเรียกว่าอะไรนะ Sell in May and stay away
อืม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 
แต่ May เนี่ยพอขายไปปุ๊บเนี่ยโอเค June July มันยังพอได้ผลตอบแทน
อ่า
แต่พอ ว่า
and sell again in September อย่างเงี้ย
August September แล้วเขาให้ไปซื้ออีกทีเมื่อไหร่รู้ไหม
อ่า อ่า
ฮาโลวีน
คือเดือนตุลา
ตุลาปลายตุลา
อ่า
อันนี้สถิติไม่ให้ผมก็มานั่งทำอันนี้ เอาข้อมูลแล้วให้ AI มันช่วยทำกราฟมาเนี่ย
อ่ามีหน้าข้อมูลมันคลาดเคลื่อนนะ
ถูกต้องเนี่ยผมก็ถามมันเฮ้ย is it correct บอก sure sure man
เชื่อมันเลย
ไม่ผมก็ต้องมา
อ่ะ
test อีกทีหนึ่ง
อ่าอ่า
แต่หลักการก็คือว่าอันนี้จากข้อมูล50กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเดือนผมก็มานั่งศึกษาว่าเอ๊ะทำไมเดือนกันยามันถึงมันจะต้องลงวะ
โอ้ แต่นี่ก็อเมริกาเริ่มลงแล้วเนี่ย
นี่เริ่มลง
เริ่มจากหุ้นเทคเลยนะใช่ไหม
เขาบอกว่าเดือนกันยาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันคือขาด catalyst ปัจจัยเร่งเพราะว่า
อ๋อไม่มีปัจจัยอะไรใหม่
ไตรมาส 2งบออกแล้ว
ๆอืมอืม
แล้วในเรื่องของ seasonal เนี่ยไตรมาส 3เนี่ยก็มักจะไม่ค่อยดี
อ
ตลาดืหุ้นไทยก็เหมือนกันนะถ้าตลาดมันก็เลยว่าเดือนกันยาเนี่ยก็เลย
ม เออเออเออ
performance ไม่ค่อยแล้วประจวบเหมาะคุณแพท
เออ
อันนี้ไปดูข้อมูลอีกทีเนี่ยเดือนกันยาแล้วยิ่งเป็นปีที่มีการเลือกตั้ง
เอออ๋อมันใกล้เลือกตั้งนะ
จะ ไล่ใกล้เลือกตั้งก็คือว่าในช่วงนี้เนี่ยถ้าเฉพาะปีที่เลือกตั้งเนี่ยนะก็จะค่อนข้างชัดเจนว่าเดือนกันยาจะลง
ที่จะแย่เลย
ที่จะแย่เพราะว่าอะไร
ซึ่งปีนี้ก็จะเลือกตั้ง
ปีนี้ก็จะเลือกตั้ง
เออ
คือเดือนกันยาเนี่ยก่อนเลือกเขาจะเลือกตั้งพฤศจิ
อ่าอ่า
ตอนนี้เนี่ยก็จะเรียกว่ามีการเรื่องของบัฟเรื่องของศาสตร์โคลนกันอะไรต่างๆนานาเรื่องนโ
อ่าเอาแล้วอย่างนี้ต้องทำไงพออย่างนี้ถ้าเห็นสถิติแบบนี้แล้วคุณปิ๊กทำไง
ยบายต่างๆ ถ้าคุณเห็นสถิติอย่างนี้เราก็ต้องบอกว่าเอ้ยถ้าขายได้ทอนไปก่อน
อ่า
ก็ต้องขายออกไปก่อนนะ ไม่แต่นี้คือสถิติมัน 50-60 ปีผมก็ดูมาเช็คดูว่าเฮ้ยแม่งคาดเคลื่อนเปล่า
เออ เออเออเออ
บอกเฮ้ยนี่แม่งตั้ง50 ปี
อ่าแล้วเป็นไง
แล้วเราก็มาดูว่าเอ๊ะถ้า5ปีที่แล้วยังเป็นอย่างนี้ไหม 10 ปีที่แล้วยังเป็นอย่างนี้ไหมหรืออะไรต่างๆนานาผลก็ปรากฏว่า
อ่า อ่า อ่ะ
ก็เป็นอย่างนี้จริงๆ
เออ
5 ปีให้หลังนี่ยิ่งลงหนักเลยนะ
อืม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 
แล้ว10 ปีให้หลังเนี่ยกันยานี่ก็ลงเหมือนกัน
เออ
เพราะงั้นเนี่ย
แล้วลามไปถึงฮาโลวีนเลยนะ
Halloween Havoc ไงแต่ก่อนคุณดูมวยปล้ำไหมล่ะงาน Halloween Havoc อ่ะ
เออเออเออ
คุ้นๆนะ
ไม่คุ้นเลยเออไง
แต่ช่างแม่งอะ ไม่แต่คืออันนี้ก็ค่อนข้าง firm ว่า เดือนกันยาแล้วเนี่ย S&P เนี่ยผลตอบแทนไม่ค่อยน่าประทับใจ
อ่าโอเค
อันนี้เอาภาพระยะทั่วๆไป in general
อืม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 
แต่อยากจะให้โชว์อีกภาพหนึ่งคุณแพท
อ่ะอีกภาพหนึ่งมา
กันยาปีนี้เนี่ยอาจจะ หนักเหมือนกัน
โอ้ทำไมอ่ะ
ตอนนี้เนี่ยคุณดูเนี่ยอันนี้ก็เอามาจาก Fidelity นะ
คือแปลว่าหุ้นอเมริกาหุ้นอะไรมันตึงมากแล้วมันต้องลงแล้ว
ตึงแล้วคือพูดง่ายหลายๆประเทศตอนนี้เนี่ยเรียกเขาว่า phase เข้า cycle หรือวงจรเรื่องของ late cycle
เอาแล้ว China กับไทยแลนด์อยู่ด้วยกันเนี่ยฮะ
China Thailand ใกล้เคียง
เออ
คือ
กำลังจะเข้าสู่ขาขึ้น
ไม่ใช่ว่านี่นะ คือคนอื่นเข้าไปแล้วมันยังไม่ไป
<laughs> คือคนอื่นเขาขึ้นไปนานแล้ว
คนอื่นก็ขึ้นไปแล้วอันนี้ยังอยู่
ไอ้นี่ยังไม่ขึ้น
recession อยู่เลย
แล้วพอคนอื่นเขาลงเราลงด้วยไหม
ก็เนี่ยก็เห็นอย่างที่เห็นอยู่เนี่ย คือเขาขึ้นไปก็ยังไม่ขึ้นตาม
อ่า
แต่คืออยากจะบอกว่าคือตอนนี้เนี่ยหลายๆวงจรเศรษฐกิจแล้วกันตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในเรื่องของ late cycle
โอ้โอ้
คือพูดง่ายว่าการเติบโตเริ่มชะลอตัวนะครับแล้วก็ earning หรือกำไรเนี่ย pressure เพราะว่าพอ late cycle เนี่ยตอนนี้ก็ต้องบอกว่าดอกเบี้ยมันสูง
เออเริ่มกดดันแล้วบริษัท
เริ่มกดดัน
จะโตต่อยังไงนะ ใช่ไหม
financial cost เนี่ยค่อนข้างนั่นอยู่นะครับเพราะงั้นเนี่ยก็อาจจะต้อง monitor นิดนึง
อืมอืม
อันนี้คือปีนี้นะอันนี้คือปัจจุบันปีนี้เนี่ยก็อาจจะหลายๆตลาดเนี่ยก็อยู่ในช่วง late cycle
มิน่าเม็ดเงิน fund flow เริ่มกลับมาในเมืองไทยแล้ว
เพราะงั้นเนี่ยผมคิดว่าโอเคไทยนะหรือว่าอินเดียอินเดียเนี่ยยังอยู่เขาเรียกว่ายังไม่ถึง late ยังอยู่ mid อยู่
อืมอืม
คุณก็จะเห็นว่าหุ้นมันก็
ก็ยังค้างอยู่
ยังค้างอยู่นะแต่อเมริกาจีนยูโรโซนแคนาดาเนี่ยนะแคนาดานี่ก็
อ่า
cut ดอกเบี้ยไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเศรษฐกิจเริ่มนั่น
อ๋อเขาตกละ
แต่จีนเนี่ยถ้าจีนฟื้นเนี่ย
อืมอืม
ผมว่าถ้ามันมาได้ก่อนเนี่ยจีนจะเป็นตลาดที่น่าสนใจ
อืม
เพราะว่า phase ที่เป็น early เนี่ย early stage เนี่ย
จะแรง
จะแรง
อ่า
นะโอเคเพราะงั้นเนี่ย business cycle ของแต่ละประเทศเนี่ยหลักๆตอนนี้อยู่ว่า late cycle เหมือนที่คุยสัปดาห์ที่แล้วคุณแพท
อ่ามันจะหมุนเวียน
พอ late cycle เนี่ย มันจะหมุนเวียนไปแต่ตอนนี้เนี่ยมันจะอยู่ ซ้ายล่างก็คือพอ late cycle การเติบโตก็ช้า
อ่าเงินเฟ้อน้อย
เงินเฟ้อก็ชะลอตัวนะ
อ่าอ่า
เราก็อาจจะต้องไป long term ตราสารหนี้ระยะยาวที่เราคุยกัน
ที่ คุณก็อย่ามองว่าตราสารหนี้ระยะยาวเนี่ย
แล้วก็ทองคำก็หาจังหวะแต่ทองคำมันสูงแล้วไง
เออ เออเออเออ
คุณก็ต้องหาจังหวะนิดนึงแต่ว่าถ้าบอกว่าเฮ้ย1 กันยาเศรษฐกิจก็จะดูไม่ค่อยดี
อืมอืมอืม
นะ แล้วก็กำลังจะวิ่งไปในช่วง late cycle หุ้นถ้าบอกจำเป็นจะต้องลงหุ้นเนี่ยต้องเป็นกลุ่มไหน
อืม
นี่ก็จะมี cycle ให้ดู ตอนนี้เนี่ยตลาดหุ้น อันนี้เคยโชว์หลาย ๆ ท่านแล้วล่ะก็คือว่าวงจรตลาดหุ้นกับวงจรเศรษฐกิจ วงจรตลาดหุ้นเนี่ยก็คือไอ้โค้งน้ำเงินเนี่ยมันนำหน้า
ของเรามัน early bull แล้วของเราเนี่ยไทยแลนด์เนี่ย
อยู่ตรงนี้เหรอ
เราเนี่ยเรา bottom เรากำลัง early bull
เอาจริงๆ อันนี้ไปตรงข้ออะไรคุณนะ ที่ว่าต้นรอบของแต่ละประเทศเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
มันอยู่ตรงไหน
มันอยู่ตรงไหนอ่ะไอ้แต่ผมเห็นด้วย ไทยเราเนี่ย early bull
อ่าอ่า
คล้ายๆจีน
ใช่
แต่จีนเนี่ยอาจจะต้องดูอะไรกันอีกนิดนึงนะ แต่ว่าโอเคหลักๆของอเมริกาแล้วกันหรือโลกส่วนใหญ่เนี่ย ตอนนี้เนี่ยเรียกว่าผ่านจุด top ไปแล้วล่ะ ผมว่านะ ตลาดหุ้นนะ
ดังนั้นไอ้ precious metal อะไรต้องขายแล้วเด็
ต้องขายแล้ว ตอนนี้เนี่ยก็คือ
เห็นไหม
1 กับ 3 ถ้า phase ตรงนี้คือ 1 กับ 3 1 คืออะไรnon cyclical ก็คือสินค้าอุปโภคบริโภคแบบที่ไม่ได้ขึ้นคือสินค้าจำเป็นน่ะ
อ่าก็จะเป็น
กับ 3 ก็คือ healthcare
อืม
แต่ว่าถ้าบอกว่าเฮ้ยในกลุ่ม healthcare เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าในตลาดกองทุนที่ว่าเนี่ยมี
อืมอืมอืม
healthcare นะอ่ะแล้วผมเราเอาภาพเอาชาร์ตให้ดู
อืมความรู้คุณเยอะนะเนี่ย
อันนี้ฟังข้างบ้านมาเนี่ยตะกี้โทรไปหาแกอีกทีว่าตรงนี้ต้องพูดว่ายังไงนะ แกก็เล่าให้ฟังเดี๋ยวก็มาส่งต่ออยู่
โอ้ใช้ได้ใช้ได้
อันนี้เราคุยตลอดอยู่แล้ว ดอกเบี้ยขาลงอันนี้ซึ่งชัดเจนลงจริง
อืม
แล้วก็ทำให้ไอกองทุนประเภทตราสารหนี้ระยะยาวเนี่ยปรับเพิ่มขึ้น อันนี้อาจจะไอ้นั่นนิดนึง
performance ดีเลย
เพราะงั้นดีก็พูดน้อยหน่อย แต่อันนึงเนี่ยที่น่าสนใจคุณแพท
อืม
เอากองทุนที่เป็นกลุ่ม Healthcare เทียบกับดัชนี S&P 500 ครับพูดง่ายเอา
เป็นไง
Healthcare ตั้งหารด้วย S&P 500 ถ้ามันขึ้นก็แสดงว่า Healthcare outperform ดัชนี แต่ช่วงมันลงก็คือดัชนีไอ Healthcare เนี่ย underperform ดัชนี
อืมอืม
คุณแพทสังเกตเลยไอ้ช่วงขึ้นแหลมเนี่ย 2009 subprime
อืม
ช่วงวิกฤตเศรษฐกิจขาลง
อ่าอ่า
กลุ่ม Healthcare outperform S&P 500
อันนั้นก็แย่ลง
แล้วก็แย่ลงโอเค แล้วก็มาอีกช่วงหนึ่ง 2015 Oil Crash ตอนนั้นถ้าใครไปจำได้ 2014 2015 น้ำมันจากแถวๆ100 เหรียญลงมาแถวๆ4-50 เหรียญเพราะเกิด
healthcare ก็ดี
Healthcare ก็ดี
โควิด healthcare ก็ดี
โควิด Healthcare ก็ดี ช่วง 2022 ดอกเบี้ยขาขึ้น
ดอกเบี้ยขึ้น
จาก
Healthcare ก็ดี
กลายเป็น52 Healthcare ก็ดี
แล้วตอนเนี้ย healthcare ไม่ดีแล้ว
ตอนนี้นี่ ต้องซื้อดักสิ ถ้าคุณมองว่าเฮ้ยวงจรเศรษฐกิจหนึ่งคือ late cycle late cycle มันหนีไม่พ้น phase ถัดไปก็คือ recession
พอ recession แบบ healthcare ก็จะดี
ก็จะต้องดีกว่าดัชนีเพราะงั้นในตอนนี้ก็ต้องเอาไปในลักษณะว่าเป็น defensive stock หรือว่าเป็นเขาเรียกว่า กลุ่ม value แหละ
อืมอันนี้พูดถึง
นะ
healthcare ต่างประเทศใช่ไหมไม่ใช่โรงพยาบาลเมืองไทยป่ะ
อันนี้ healthcare ไทยเลยอันนี้ healthcare ไทยเลย
อันนี้โรงพยาบาลเมืองไทยอ่ะ
ก็ health แม่อันนี้ healthcare เมืองนอกแต่ว่าเป็นกองไทยก็คือ B Care
อ่า
ทำไมเราเลือก B Care เพราะเขาเปิดมานาน
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าถ้าใครดูในตัว Top Fund B Care ก็ได้หรือว่าจะเป็นไม่ได้ใส่เข้ามาก็จะมี KF Health H
อ่า
ก็จะเป็นกองกรุงศรี Health ปลายทางเนี่ยไปลง JP Morgan แต่ของ B Care นี้เนี่ยของบลจ.บัวหลวงเนี่ยเขาไปลง
อ่า
Wellington
อืม
โอเคก็ ใกล้เคียงกันนะ performance เพราะงั้นนี่ก็คิดว่าในกลุ่มถ้าเรามองอย่าง
อืม แล้ววันนี้แนะนำอะไรแนะนำอะไร
กลุ่ม healthcare ล่ะ
Healthcare อ่า
กลุ่ม healthcare นะครับก็คือถ้าจะเป็นลงทุนต้องลงทุนหุ้น
อ่า
ไป defensive ถ้าจะไปต่างประเทศด้วยก็ไป defensive stock
โอ้โหย
แต่หุ้นไทยต้อง ผมมองคล้ายคุณแพท
อ่า
ก็คือตอนนี้ไทยเราอยู่ตรงนี้
อ่าใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นใกล้ขึ้น
กำลังจะขึ้นไปในกลุ่มช่วง early
อ่า เออเอ้ยมีลุ้นนะมีลุ้นนะ
มีลุ้นไหมล่ะ
มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นอ่ะ
พบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับคบพวนะครับสัปดาห์นี้เราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs>